หาไม้บั้งข้าวหลามพี่น้อง เดี๋ยววะ ไป พี่น้อง สิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดบั้งข้าวหลามแต่ขั้นตอนแรกเลย ผู้เพิ่นกำลังตัดไม้เนาะ ตัดไม้เฮ็ดบั้งข้าวหลาม ไป เดี๋ยวสิไปดึงไม้ไผ่ก่อนเนาะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการ กว่าสิได้กินบั้งข้าวหลามก็ยากอยู่เด้อ บ่ได้ง่ายๆ เลยพี่น้อง ไป นี่ ไม้ข้าวหลามเพิ่นก็ต้องเลือกเอาไม้ที่แบบ ไม้ปีนี้เด้อพี่น้อง ไม้อ่อนๆ
โอ้
โอ้
โอ้ย ปลานั่น
งาม
มันคือสุกจังซั่น
ก็จังว่าข่อยว่ามันแน่นปานเนี่ย
มันฝังนี่ มา
ได้ปะ โอ้
ตัดมือบ่
ตัดมือเลย มาพี่เบิ่ง เดี๋ยวไปซอยเพิ่นดึงก่อนเด้อ นี่ยังหาวิธีเอาลงอยู่พี่น้อง <laughs> ดึงได้มันคาต้นไม้ บ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้อง กว่าสิได้กินข้าวหลาม กำลังตัดหัวมันคาไม้อีกละลำหนึ่ง มันขัดกันไว้ มันไว้ โอ้โห
ใช่ตัว
มันสุกซ้ำนี่ ถ้ามันสุกซ้ำนี่ก็คงเติบตัว
ไป นี่แหละ ต้องหาวิธีเอาลงให้ได้พี่น้อง บั้งข้าวหลาม อันนี้ได้เบิดเป็นบ่ยานี่ โอ้ บั้งยาวตัวละ ไป เดี๋ยวเอาไม้ลงแล้วก็ไปเบิ่งวิธีหาเฮ็ดข้าวหลามเนาะ เตรียมของเรียบร้อยเบิดละพี่น้อง ไป เดี๋ยวรอดึงไม้ลงก่อนเนาะ ไป ปูน ยาวคัก จักบั้งนี่ ไหลมาละ ดึงลงแล้ว ไม้ปีนี้พี่น้อง บั้งใหญ่
ย่านแต่มันกำแพงนี่เลยเด่น
<laughs> ไป ดึงไม่พูดว่าเนี่ย ไป <laughs> ดึงไม่ไป ชักเขยอชักเขยอ แบก ไม้ข้าวหลาม มาแบก ไป <laughs> ไปหาแบ่งบังข้าวหลามพี่น้อง <laughs> เดี๋ยววะ ไป เดี๋ยวสิเผาอยู่สวนนี่แล้วพี่น้องไป มาคมไปบ่
แต่พ่อใส่อหย่างมากอยู่บ่
คะเอามาอยู่กระท่อ
เอากระคู่เดินมาใส่บังมันเลย
กระท่อ
เอาคู่มาตั้งบังมัน
โอเคค่ะ
นั่น
นี่มีกระท่อกระท่อใหญ่
เอาก็คู่ให้เขาก็ตั้งคือบ่ได้ห่วมลง
มา นี่ เอากระคู่เตรียมตอนนี้กำลัง ตัด บังพอดีงามเลยนี่ บังพอดีพอดีพี่น้อง บังพอดีงามเวิ้งเจีย มา
มันก็จับยากเจ้าบ้าน
ผู้คนเชี่ยวชาญ <laughs> โอ้
ดีบ่ล่ะ
ดีเลยล่ะ
เออดีเบิดทุกอัน
งามอยู่
ยานมันเป็นแมงเนาะข้างใน ตุ้งเจียดีดีพี่น้อง ลำนี่
ต้มเดียวไว้
เบิดลำนี่ประมาณสัก7บังพี่น้อง27บัง บังน้อยบังใหญ่แต่บังส่ำนี้พอดีเนาะพี่น้องส่ำ นี่ส่ำนี้พอดี มีหอดแหนงหน่อไม้เอาไปแกงนะ <laughs> ไปเดี๋ยวรอตัดเสร็จเดี๋ยวมาให้กันพี่น้อง เดี๋ยวจะกินข้าวหลามกันมื้อนี้ บังข้าวหลามบังค่ะ บังพอดีงาม ไป
เดี๋ยวมันบ่ได้บ่
เฮ็ด สูตรโบราณเด้อพี่น้องเขาบ่ได้เป็นข้าวผัดเด้อ อันนี้ข้าวกับคู่หนึ่งเนาะร่วมกันแล้วก็มีคุณอีก3กับคู่พี่น้องมีกะทิกล่องใส่ไปแล้วเนาะใส่กะทิกล่องใส่กะทิอันนั้นผสมกัน ขูดแล้วเรียบร้อยอันนี้เอามา อัดปากบังข้าวหลามให้ โอ้ใส่ขวนเลย
บ่มีมีดบ่ได้เอามีดมา
สูตรโบราณเลยพี่น้อง เฮ็ดอันนี้ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามันเลย กะทิรออีก3 กิโลแม่นบ่ กะคุละโลแม่นบ่เนี่ย กะทิ เอ้ยน้ำตาล
เออรออีกน้ำตาลอีก
กะคุ
มันสิหวานบ่นี่
โอ้โลหนึ่งหวานอยู่เด้ หวานเนาะ กะทิกล่องมีกะทิกล่อง มีกะทิสดนำแล้วกะทิกล่องนำผสมกันพี่น้อง อันนี้รอน้ำตาล
เออรอน้ำตาล
หอมข้าวใหม่หอมคัก
หอมกูแฮงหอม
บ่ แม่นบ่ใส่เบิ่ง
เฮ้ยดมเบิ่งสิจับขึ้นมาดมสิล่ะ
เบิ่ง แม่น แต่ว่ามันบ่ค่อยเป็นเม็ดปานใด อู้หอมอีดีเนาะ มันบ่ได้ใส่บักพร้าวเลยเนี่ย
บ่เด้
บ่เออ
หอมบ่
ข้าวอีหยังคือหอมคืออันนี้อีดี หอมหอม
แพงแม่เงี้ยมาจ้ะ
ข้าวอีหยังอะเนี่ยพันธุ์หยัง
ข้าวอีเตี้ยใบเตย
บ่
มันหอม
หาก็ไล่พันธุ์มาบ่
เออ
โอ้
อันนี้บ่แม่นอีเตี้ยใบเตยจ้ะ
จากบ่กินบ่ได้แห้งปานนี้กินนี่หอมคักนี่
โอ้ยบ่แม่น ป้าแหววเจ้าบ่นั่นของป้าแหววก็มี
บ่สิแม่นเขาคนละพันธุ์กันเนาะบ่
อีเตี้ยธรรมดาตอนนี้
สิแม่นสิแม่นอีเตี้ยอีหยังก็เตี้ยใบเตยบ่โอ้ <laughs> ลมขิงว่ะ
บ่แล้วถังน้ำ
ถังน้ำบ่พี่น้องเขาเตี้ยเขาอีเตี้ยใบเตยเพิ่นว่า
เขาอีเตี้ยใบเตย
เออหอมอีหลีพี่น้องหอมหอม หอมคักเลยหอมหอมแบบคล้ายๆแบบกินกะทิแบบหอม หอมอีหลี ข้าวใหม่เด้พี่น้องข้าวใหม่ ข้าวใหม่
เข้าไปปานได้ละตำมูลก็ได้
ข้าวหลามปุ่นบังบักใหญ่ <laughs> กินบางนี้เบิดเดี๋ยวสิกินเบิด เก่งคักเดี๋ยวเขากินเบิด
ก็บ่เบิด
บ่เทียนแล้ว อันนี้โอ้ใส่ได้ อันนี้ใส่ได้อยู่
พุ่นเท่าไหร่ล่ะ17ติ17หักออกไป6
หักออก6
เหลือ13
เหลือ23
โอ้ยแม่นบ่17
เดี๋ยว2 4 6แม่นแม่นหักออกไป หักออกเหลือก็เหลือ23บัง เอ้ย
มันจักบังทั้งหมด
ทั้งหมดมัน27
27
มันก็เหลือ21บังเนาะ
เออแม่น
21บัง
โอ้ก็หลายแล้วล่ะ
ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดหรอกพี่น้อง แบ่งเฮียนเฮียนละบังก็อิ่มแล้วล่ะเนี่ย
เว้ย
พุ่นน่ะกินบ่เบิดดอกบังใหญ่คักพุ่นน่ะ
บังหนึ่งก็ของ
โอ้สุดยอด
ข่อยก็ขามข่อยไปแดงพอยี่สมบัติ
หวานอยู่เด้ล่ะ
กำลังปรุง
ข่อยเบิ่งมันคือหลอดไปจังสี่มองทางน้ำมองกันแท้เจ้าอัดนั่นแหละ รถมันเหยียบบาด
เอา
นะ
มันเป็นเวิ้งไว้จังสี่
มา
บาดมันซ้อมบาดหมู่นี่มันสิใส่แนวตั้งมันบ่
เสียหาย
เรื่องคนก็เลยห่างเลย1 2 3 4เอ้า มันท่านนี่ว่ะมันแล่นออกไปหน้าพญาสมบัติแล้วบัด ออกไปเลยไปปัก ที่แรกไปปักฟังข่อยเห็นบ่ฟังข่อยมันทางมันลงกันแท้
บ่ต้องกระแทงบ่ยัง
เลยปักหน้าพญาสมบัติ
บ่ได้แทง
ไปบัด
ลงสิเลย
ไปยังมือเสา
ใครให้กูซะก่อน
ก็บอกไป เดี๋ยวเอ้าไปเบิ่งทางหน้าพญาสมบัติก่อนเอ้า กัดมูลุยปุ้ยอยู่พุ่น
เฮ้ยดิมีแห้งบ่เจ้า
บ่เห็นหนูบัด
บ่เห็น
ว่าไงเติงเปิดให้ดิ
เอาเปิดให้แน่เปิดให้แน่
บักบัดก็มาหาพี่ อยู่มาสีเข่าแพทมองว่า
เอาเปิดกันให้ดิ
ให้พ่อบ้านเปิดให้
อันนั้นขาดเท่าใดวะ
ข้าแต่ฝอย
ขาดค่ามาถือหมูนี่บัด
บ่ได้กิน
โอ้
มันหมุนตาม
มา
เขย่าแล้วบ่จังอันนี้ เขย่าแล้วลิ้นน่ะจ้ะ
<laughs> อันนี้คนละเขย่ากันนะ
ล่วงผิดหลังมันสองหลัง
โอ้อยู่ในตัวมันน่ะ
เออ มาได้หลังที่สามคือ
อันนี้เป็นชาวเกาะ
เก่งเนาะครับ
อู้เก่งครับพอยินว่าห่างอยู่นั่นมันสิกัดมันสิกัด
ใหญ่บ่ว่าตัวมัน
แต่ยังสูบอยู่ดิงามอยู่
อืม
เต้าออกกันมันน้ำ
หนูแม่ใหญ่พุ่น
เออแม่มัน
ไหล
เออแม่มันล่ะ
น้ำออกมา
แปลว่ามันอัจฉริยะแล้ว
มันหลด พอยิน
ออกมันจังบ่นี่
มันบ่
จำพ่อว่านั่น
บ่วงบ่ลมเด้ของข่อย
ปิดนั่นละ
ล่วงบ่ลม
เอาบ่วงเอาไปเพิ่นสิไปส่วนเนี่ยเหรอ
แต่ขาด คือขาดได้จริงข้างก็สอนมันขาดสิลม
บ่วงบ่ลมบ่ขาด
บ่วงบ่ลมขาด
ปิดไปได้
อีตั้งหีเดิน
นี่สองหลังเลยคือกันเลย
เอออันนี้คือน้ำไหล
มันก็คือจังไปที่เว้นก็บ่ปานนั้นนะ
จากไม่ล่ำโลกคักสิวานคักละ
อันนี้ขั้นตอน สิเผาแล้วพี่น้อง ขุดเอาหรอเนี่ยเขาบ่ได้เอาใหม่นะบ่
ตัว
โอ้ขุดฝังเลยพี่น้อง
ตั้ง
ฝังเลยแบบนี้ สิเผาถ่านเลยบ่เนี่ย
เออ
อ๋อเผาถ่านเอาพี่น้อง
จะเอาฟืนแล้วก็เอาถ่านมาใส่ได้
อ๋อเผาถ่านเอา กระซุกปัญญังหนูตัวนี้เผาถ่าน
โอ้ ถ่านใส่ทั้งสองทางเลยเด้
ใส่สองทางเลย
เออบ่แม่นใส่ทางเดียวเด้ ดังทั้งสองทาง
ใส่วิธีขุด
เดี๋ยวยังเขาเลย
ขุดแล้วก็
ถ่าน
แล้วจะเอาถ่าน
ก็ฟืนมาดังซะก่อนนี่ให้บานเกาถ่านใส่เลย
เพิ่นขุดแล้วเพิ่นเอาฟางขลามฝังกระปินจังซี่เลยพี่น้อง
อาจบ่ส่วนน่ะ
แล้ว
เอาก็บ่ส่วน
ก็เพิ่นสิเอาถ่าน
มันเบียดขวดเดียวเมา
ใส่ข้างๆสองข้าง เนาะ เบิ่งวิธี
ว่าสิอาจารย์สิไปที่
ขั้นตอนทีละขั้นตอนถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
พาบักหนึ่ง
บางนึงกินอิ่มเลยอ่ะ
ปาดเป็นตอนเป็นตอนเลย
เฮ็ดบ่เพียงสิบ่ได้
เอาท่าที่คือได้ใช้กระสอบ
มาเขาจะกินเชี่ยเขาใส่ไปอ้ มันยากกินง่ายก็บังข้าวหลาม
ให้กินเด้อวันเขาง่าย วิธีการเฮ็ดก่อนนะ เตรียมก่อไฟก่อน
เอออยากยังเห็ด
ติดไฟ
อยากยังเห็ด
บ่ได้กินโดนได้ล่ะ
ที่เราเจ้าบาทได้กินบ่เบิด
มันคนละอย่างกัน
นี่ว่าตกกำ
เว้ยเจ็ดเอเลย เขาเจ้าซื้ออยู่เข็มก็มีแต่มันบ่คือข้าวหลามเพิ่นเฮ็ดแบบว่า คือสมัยก็คืออันนี้สูตรโบราณเลยพี่น้อง แบบข้าวสารกรอกเลย บ่ได้ไปอันอิหยัง
ทางนี้ก็ใส่อยู่
บ่เสียทานมาโปะพี่น้อง ซอยกันหลายคนเด้อ เมนูนี่บ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้อง เมนูนี่ข้าวหลาม
ต่างกันล่ะ ต่างกันเนี่ย
เอาไปอันก็ยังก็เอิ้นบ่บังบ่ไทยตา
ไปนี่คุณภาพเราเหนือลอยความ
นี่
มาหลังก็เพิ่น
เดี๋ยวลองไปกินกับเสียวทานไปพี่น้อง มันเป็นทาน ย่างถ่านเนาะ ต้องรออีกจักชั่วโมงนี่เนาะ อีกหลายชั่วโมงพี่น้อง เดี๋ยวมารอมาลุ้นว่าสิได้กินจักชั่วโมง เฮ็ดมานี่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง 2 กับ 3 ชั่วโมง หลายขั้นตอนเด้พี่น้อง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ใส่ถ่านแล้ว ใส่ฟืนใส่ถ่าน
นั่นล่ะ มันต้องดีอยู่ดอก ถ่านกล้าบ่ล่ะ
จักสิกล้าบ่กล้าล่ะถ่าน
ถ่านก็กล้าเหมือนกัน มันดีต่อกู้เขาแต่ว่านสั้นก็บ่ได้เฮ็ดได้บั้งข้าวหลาม
บอกบ่เฮ็ดแล้ว ไปเอาเขาเพิ่นอยู่
ทั้งแดดทั้งถ่าน โอ้ย ยืนอยู่พี้ก็ยังฮ้อนเลย สิบ่ให้สุก สิบ่ให้สุกได้จังได๋วะ
ยังบ่ทันฟดหลายบั้งอยู่เด้ เฮาก็
ผู้ใดเก็บบ่ได้เอาเงินมานี่
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไฟแฮง
ยังบ่ทันฟดเด้นี่
สี่บั้ง
หมู่นี่ฟดเบิดแล้ว
อันบั้งใหญ่เนาะ บั้งใหญ่จักบั้ง สอง สี่ หก หกบั้ง
มันฟดแล้วนี่
เจ็ดบั้ง อันน้อยสิสุกก่อน น้อยสิสุกก่อน
ตำเรื่อยนี่บ่ ตำเรื่อยไปนี่
เดี๋ยวกระไดพังแล้ว มันบ่ได้เรียนหลาย มันเป็นยากกับยางมันบ่ได้ดี รถ
เพิ่นว่าลูกเพิ่นว่าอยู่ ว่าก็ยากก็เพิ่นว่าอีก ก็นำให้ ว่าข่อยว่าบ่ เบิ่งเจ้าของในวงงาน มันยังบ่วงตอนนี้ ตอนเจ้าของเจ้าที่วงงาน บ่ขับทำ
มา <laughs> ผ่านไป 2 ชั่วโมง พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย บั้งน้อยสุกเบิดแล้วเนาะ นี่ เหลือแต่บั้งใหญ่ บั้งใหญ่เฮาก็ฟดพี่น้อง เฮาก็ฟดสุมไฟใส่บั้ง เหลือบั้งใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเจ็ดบั้ง บ่ทันได้สุกพี่น้อง แต่นี่สุกแล้วนี่ บั้งน้อยสุกแล้ว
แล้ววันเสาร์อาทิตย์ลงได้
สุกแล้วบั้งน้อย เฮาบั้งข้าวหลามพี่น้อง มากินบังข้าวหลามเด้อพี่น้องเอ้ยหอมสุกแล้วหอมสุกแล้ว <laughs> อากาศก็ดีดีพี่น้องมื้อนี้ อากาศก็ดีร่มดีพร้อม สุมไฟใส่อันบังใหญ่พี่น้อง เพราะว่าบังน้อยบังน้อยสุกไปแล้ว ฮ้อนขนาดเลย <laughs> สุดยอดความฮ้อนพี่น้อง
อยู่กับเจ้า
ไปเด้อ
บ่ปากบ่ตี มอยหลาย
โอ้ยมาพี่น้องมา test เบิ่งบัดนี้ test เบิ่ง test เบิ่ง test เบิ่ง สุกละบ่
ไม่ว่าน้องคนบ่ได้ตัดอย่างเดียว อยู่ผู้เดียวว่าน้องคนบ่ได้ตัดอย่างเดียว ฮอดเวลาถึง6 โมง 5 โมงครึ่งนี่ดึงแม่นเลยล่ะ
กำลัง นี่มาฟังน้อยที่สุดแล้วพี่น้องเด้อ หาเบิ่ง
มันสั่นแต่มัน บ่ไหวเด้
หาเบิ่งเด้อพี่น้อง
มันได้กินข้าวกินน้ำบ่ล่ะบอกสดน่ะ
ฮะ
สดได้กินข้าวกินน้ำบ่ล่ะอยู่ผู้เดียว
โอ้ยไปเว้านำบ่ได้ด่าตลอด
ว่า
test เบิ่ง test เบิ่ง
โอ้บ่ได้
สุกแล้ว
บ่ดี
อันนี้บางน้อยที่สุดเด้อพี่น้อง
อยู่ผู้เดียวบ่กล้าเว้านำดอกด่าตลอด
ว่า
กำลังแกะอยู่
อยู่ผู้เดียวคือว่าล่ะคนมันหลาย
เออ
ทีนี้เพิ่นคือบ่เมื่อ
บ่ตั้งบ่เออ
กำลังมัน
ทั้งอำนาจรับเขากันมานึกมานืดอยู่ที่เจ้าตาข้างทาง
อ้าว
นี่บังแรกบังแรกพี่น้องบังแรก
บ้านบ่พัฒนา
ต้องเว้น
อ้าว
ผู้เฒ่าเฝ้าเขาเจ้าก็ไปหน้าจังซี่นะ
เอ อ
สุกปะ
สุกแล้วเนาะเอาตาย
บอกก็เลยแล้ว
หอมหอมหอม
เฮ้ยบ่บ่ดื้อมันนั่น มันสิลักไปสูบ
นี่แล้ว
ยิ้มบ่ล่ะมันสิลักไปซื้อยาบ้าสูบพุ่นตัว
มาบัดพี่น้อง
เดี๋ยวบางจังได๋
โอ้70 ปีก็สูบอยู่ โอ้ได้เรียกได้สูบมันสูบนะ
ตายโอ้โห
หอมหอม
บางซ้ำนี่ นั่นล่ะไอ้บอกโกบางใหญ่ๆก็บอกว่า
อาซิมตูดมัน อุ้ยสุกดีค่ะหอมนะ
เนาะ
สุกสุกค่ะสุกดีค่ะ ป้านหอมค่ะพี่น้อง
เห็นกินหมูกระทะกันโอ้เป็นตาแซ่บค่ะ
ทั้งหวานทั้งมัน
เห็นโกะอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นแต่หัวเพิ่น
บ่
แซ่บค่ะ
มื้อวันอาทิตย์
เห็นแต่หัวเพิ่นก็จำได้
แซ่บคัก
โอ้ยเปิดออมสินเมีย
ลงทางอยู่ตลาด
เออ
เมียเพิ่นเอาออมสินขึ้นมาให้ บอกจะพาเอาขึ้นมาแต่เขาเปิดนะครับ เก็บลูกมันเตีย ใจอยู่
หวานบ่ล่ะตุ่ม
หวานอยู่แต่ว่า
มันบ่
บ่ค่อยมันปานใดแต่ว่ามันยังร้อนอยู่ ต้องรอให้มันเย็น
โอ้ยเห็นหอดคนมาทำ
ผักสะเดาบ่มีเด้ บ่มีต้น
กินบั้งข้าวหลามพี่น้อง
บ่ แต่ว่าก็มีอยู่เขาจะเอามาขายน่ะ
หอมหอม
อันละ10 บาท
หอมหอมมัน
ปีนี้มันดอกออกตาแล้ว ผลสา
หอมคัก
ตำบักม่วงดิ
บ่
มันไม่หอดดอก
ซิมบ่พ่อบ้าน
เดี๋ยวมาหลายเด้อเอานะเยอะ
มันฮ้อน
ข้าวเหนียว
สุกแล้ว
จะย่างงาก็ยัง
มันบ่แซ่บหรอกมันลวกปาก
มันฮ้อน
หอมหอม ไม่ไม่หอนหอนหอมหอมแซ่บแซ่บ
อ้าว
เขาซื้อให้บ่
ว่าของกูก็สิสีอยู่ตัวของกูก็เอาไว้สองสอบอยู่
หอมครับ
รถไปสองขอบปะ
หอม
ว่ามันสีคำอ่าบ่ทัน
ข้าวเหนียวใหม่ข้าวหลาม
บ่ทันมือหน้าค่อยเปลือง
บ่เอาของคุณเมียก็ได้
มือหน้าค่อยเมื่อก็ได้เอาอื่น
มื้อแลงค่อยเอาไปให้
แตกต่างกันกักเลยพี่น้องระหว่างซื้อกรุงเทพ
เดี๋ยวก็บ่กินตัวเนาะบ้า
กรุงเทพก็มากินเมนูสูตรแบบ
เออก็แจกอยู่นี่สิไปอยากบ่ทำไมพี่น้องหลายกระดอก
ธรรมดาแซ่บแซ่บหน่อย
มันบ่บูดเด้อข้าวหลามน่ะ
จะมัน
สวัสดีค่ะ ไปหามาจากโรงเรียนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไปหามาแต่โรงเรียน มาซิมข้าวหลามแซ่บบ่ลูก
ใช่ค่ะ
แซ่บค่ะกินกันล่ะ
แก กินไปไว้
กินก่อน
เรื่องเดียวนี่
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ว่าผมเสีย ว่าผมพูดเรื่องที่
พี่หลามาข้าวหลามบ่
เราใช้กับมัน
ป้อนแม่นำแน่
ชอบค่ะ
มีเขาเงินมัน
ป้อนแม่นำแน่
จะออกบ่ออกมันเป็นได้สั่งนิสัยคุณ
แซ่บขนาดเลย
ว่าที่ เลยว่าเสีย
หอมหวานมันพี่น้อง
ว่าบ่มีเงินเอาจังซี่
แซ่บขนาด นะ
มีเสือทำ
มันก็แล้วเหรอ
เอา เดี๋ยวน้ำเกินก่อน
เหลือ
มันเกี่ยวของว่า
นั่งหาอีกแป๊บนึง
มันถูก
เดี๋ยวอีกประมาณ2-3 บังพี่น้อง
ก็เลยมันให้
ก็แล้วพี่น้องเนาะ
ตกลง
เดี๋ยวก็ได้อีกใช่ไหมคะ
พัน
ใช่
อันนี้เขาบ่ได้ว่าเดี๋ยวดอกเขาจะมาเกี่ยวเรื่องนี้
แซ่บไร มัน กินนะ
ยำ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 
หอนมันจัน
ยำ
อร่อย
หอนมันจันเออไปแล้ว
เก็บ
เอาจะบุกไหน
แซ่บขนาดข้าวหลามแซ่บไร
เป็นกัน
ปวดนะคะ
เงินบ่มาแบบเสียอยู่บ่ได้ม่
มันเปิดตรงนี้นะคะ เปิดไอ้นะ
ม่วนก็บ่นักเลี้ยง
เปิด